อันนี้เป็นวิธีกำจัดการคิดลบออกไปจากตัวคุณ เราต้องไม่ต่อต้านมัน เราต้องไม่ให้เชื้อมัน เราต้องไม่เพิ่มพลังให้มัน เราต้องไม่ปรุงแต่งในเรื่องนั้นต่อ ไอ้การคิดลบของเราอะ บางทีมันก็มาจากเรื่องก่อนๆที่มันเคยเกิดขึ้น แล้วเราก็มองย้อนไป เฮ้ย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจะเกิดอย่างนี้ ถ้ามันเป็นอย่างนี้จะเกิดอย่างนั้น คือเราคิดถึงเรื่องราวของมัน มันเลยเกิดความรู้สึก อย่างนั้นเราก็ตัดตอนดิ ไม่ต้องไปคิดถึงขบวนการ ไม่ต้องไปให้เชื้อหรือไม่ต้องไปต่อต้าน มันผุดขึ้นมาก็ปล่อยมัน เราเปลี่ยนโฟกัสแค่นั้นเอง เปลี่ยนโฟกัสในที่นี้คือไปมองจุดหมายของเรา จุดประสงค์ของชีวิตเรา เฮ้ย ชีวิตเราในฉันต้องการลบแบบนี้เหรอวะไม่ดิ เราต้องการบวก เราต้องการมั่งคั่งร่ำรวย แล้วไอ้พลังงานบวกเนี่ย มันส่งเสริมเราในด้านดีทุกๆอย่างเลย ทำให้เราเบิกบานใจ ทำให้เราคิดไอเดียอะไรก็ออก การที่จะมาอยู่ในแดนบวกได้ เราก็ต้องเข้าใจการคิดลบตรงนั้นว่า เฮ้ย ถ้าเราไม่ให้เชื้อไม่ให้ค่ายพวกคิดลบแบบนี้ เดี๋ยวมันก็หายไป คุณจงมามุ่งสู่การสร้างการทำให้ตัวเองดีขึ้นดีขึ้น แบบนี้คือการเปลี่ยนโฟกัสแล้ว เราไม่ไปให้ค่าความลบ เราไม่ไปให้เชื้อมัน แค่หยุดวงจรมัน เราไม่สามารถ ควบคุมความคิดหรือสต็อปความคิดพวกนั้นได้เลย แต่ถ้ามันเกิดมาแล้วนะ เราแค่เข้าใจมัน มันก็เป็นธรรมดา เพราะว่าคิดมาตลอดในแบบนี้ วันนี้ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เอาใหม่ โฟกัสใหม่ แบบเนี้ยในร่างกายคุณสมองคุณทุกอย่าง มันก็ร่วมมือกับคุณที่จะสร้างเส้นทางใหม่แล้ว ขอให้คุณมีสติรู้เนาะว่าตอนนี้คิดอะไร คุณจะได้ไม่ไหลไปกับเรื่องนั้น ไม่ปรุงแต่งไปกับเรื่องนั้น ให้มันลบลบต่อไปอีก เพราะถ้าคุณสร้างขบวนการลบลบ มันจะวนลูปแบบนี้เรื่อยๆ มันจะหลุดออกมาไม่ได้ มันก็เหมือนอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าวนลูปอย่างเงี้ยลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณหลุดออกมาแล้ว มันก็จะไปหาสิ่งใหม่ ขอให้คุณมองถึงเป้าหมายมองในสิ่งที่คุณทำนะมุ่งไปตรงนั้น มุ่งการสร้างพัฒนาตัวเอง แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้น มีพลังงานในตัวเองสูงขึ้น ครูขอให้คุณเรียนรู้และโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ